อ่าสวัสดีครับ มาพบกับรายการคำถามยอดฮิตอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ มีรถเล็กมาด้วยนะปกติเนี่ยที่ Exclusive เราไม่ค่อยรีวิวรถเล็กเท่าไหร่แต่จริงๆรถเล็กเรามีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยได้มีโอกาสเอารถเล็กสองรุ่น แต่ว่าต้องบอกว่ารุ่นเดียวกันนะแต่ว่ารุ่นย่อยต่างกันเอามานำเสนอให้คุณลูกค้าดูถ้าอย่างเนี้ยเราดูอย่างเงี้ย หน้าตาคล้ายกันไหมเหมือนกันเลยนะ แต่จริงๆสองรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Toyota Yaris นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับที่เรียกว่าเป็นโฉม Minor Change สุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็น All New Yaris ขายดีนะรุ่นนี้ต้องบอกก่อนนะครับมีมาเท่าไหร่ก็ขายหมดเหมือนกัน วันนี้เนี่ยเรามีสองรุ่นที่ดูเผินๆเหมือนจะคล้ายกันแต่จริงๆเป็นรุ่น ตัวหนึ่งเป็นรุ่นท็อปอีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นรองท็อปนะครับซึ่งเป็นรุ่นรุ่นที่ขายดีทั้งคู่แหละนะด้านซ้ายมือของผมตัวนี้สีเขียวมะนาวสวยกิ๊บแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็น YARIS หนึ่งจุดสอง ตัว Sport Premium นะตัวนี้เนี่ยสำคัญคือได้หลังคาตัวเป็นตัว Black Top ด้วยอย่างนี้นะฮะก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆออกห้างเนี่ยเกือบ เจ็ดแสน เลยนะ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะถือว่าเป็นตัวที่ Eco Car ที่ราคาท็อปท็อปแล้วนะครับแล้วก็ออปชั่นเขาก็มาท็อปจริงๆนะตัวนี้คือ หนึ่งจุดสอง Sport Premium ส่วนด้านขวาของผมตัวนี้สีดำคันนี้เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตเป็นห้าประตูทั้งคู่นะครับตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะถ้าเราดูหน้าตาเนี่ยจากด้านหน้าเนี่ยไฟหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกันเป็น แอล อี ดี เหมือนกันหมดนะมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะตัวนี้ใส่ไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนจุดที่เราสังเกตเห็นง่ายๆเลยด้านหน้าที่ว่าเอ้ยตัวไหนเป็นตัวท็อปตัวไหนเป็นตัวรองท็อปนี่คือตรงนี้ นี่ดูให้ดูก่อนเลยนะตัวนี้เนี่ยเป็น เรดาร์ เออไม่ธรรมดานะคือเขาสมชื่อเลยคือพรีเมียม ตัวที่เป็น Sport Premium เนี่ย เขาจะมีตัวที่เป็นความปลอดภัยเพิ่มมาให้นะครับเขาก็จะมีตัวเรดาร์ตัวนี้มาให้ในขณะที่ ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตธรรมดาเนี่ยจะเป็นโลโก้กระจังหน้าธรรมดาแบบเรียบๆแบบนี้นะครับก็จะไม่ได้มีอะไรที่เป็น เรดาร์ให้เห็นนะอันนี้คือตัวที่สังเกตง่ายๆเลยเวลาดูแล้วก็จุดที่เราสามารถเห็นได้นะจากด้านนอกเนี่ยล้อแม็กเนี่ยเห็นไหมดูเงี้ยลายเดียวกันเลยเหมือนไม่มีอะไรต่างกันเลยนะ แล้วก็ นี่ด้านหลังไอ้ตัวนี้ ห้า ประตูสวยนะครับ ตัวนี้ที่เห็นได้ง่ายก็คือ black top แหละนะ แต่ตัวนั้นบังเอิญว่าเป็นสีดำ ก็เป็นหลังคาสีดำอยู่แล้วนะ แต่ตัวนี้ถ้าเบื่อเป็นสีดำก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ เหมือนกับตัวโน้นเลย แต่ตัวนี้ได้ black top เวลามันตัดขึ้นมาเนี่ยดูดูสวยนะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่อาจจะเรียกว่าถ้ามองเผินๆจากด้านหน้าจากนอกตัวรถเนี่ยจะเกือบเหมือนกันเลยนะตัวท็อปตัวรองท็อปนะครับ แต่ว่า สองคันนี้ราคาออกห้างต่างกันเยอะนะ ตัวนี้ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ หกแสนกับอีกเก้าพัน บาท ห่างกันเนี่ยต้องบอกเลยประมาณเกือบเกือบแปดหมื่นก็ถือว่า ห่างกันเยอะพอสมควรนะครับ แต่เวลามาเป็นมือสองเนี่ยต้องถือว่าราคาใกล้เคียงกันแล้วนะ อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าดู แล้วก็ ถ้าส่วนตัวผมผมมองว่า ท็อปสุดเนี่ยคุ้มค่ามาก เพราะราคาส่วนลดเวลา มันลดลงมาเนี่ยมันก็ลดลงมาพอสมควรเหมือนกันนะ เปรียบเทียบกับตัวรอง เอาละนี่เรามาดูด้านนอกกันละ มาดูด้านในกันหน่อยนะครับ ว่าสองคันนี้ต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวท็อปก่อน ตัวท็อปนะครับ ด้านในเราจะเห็นเลยนะ เป็น เบาะหนังโรงงานมาแบบนี้นะครับ ตัดเย็บสวยนะ มี stitching สีน้ำเงิน ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะดูแล้วดูหรูหรา กุญแจคันนี้ก็จะเป็นกุญแจแบบ keyless entry แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีตัวเสียบกุญแจแต่จะเป็นปุ่ม start แทนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจัดมาค่อนข้างเต็มเลยนะครับ อ่ะ เอาละเดี๋ยวเข้ามานั่งดูก่อน Yaris เนี่ยเป็นรถที่นั่งสบายนะ คือเรียกว่าทัศนวิสัยดีนั่งสบายใช้งานในเมืองคล่อง นี่ผมกดปุ่ม start ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เวลา อ่ะนั่งให้สบายนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับให้มันดีนิดหนึ่งจะได้เห็น อ่ะเอาละ ตัวนี้จุดที่เวลาเราเข้ามาข้างในเนี่ย มันดูเหมือนจะ คือภายในเนี่ยเป็นรถเล็กแหละ แต่ว่าจะบอกว่า รถตัวรถเนี่ยก็คือออปชันต่างๆเขาจัดมาค่อนข้างเต็มนะครับ เนี่ยเราดูเลยนะ หน้าจอ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ แบบรุ่นใหม่แล้วนะ อาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะ แต่ว่าเป็นหน้าจอที่เรียกว่า ฟีเจอร์ฟังก์ชันค่อนข้างครบนะครับ คือมี Smart Device Link เชื่อมต่อพวกโทรศัพท์มือถืออะไรสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับ แล้วก็ แน่นอนกล้องถอยเขามีมาให้นะ นี่มีกล้องถอยมาให้เรียบร้อย อันนี้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ที่ที่ดีเลยนะสำหรับตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ ที่ผมบอกได้เลยก็คือตรงนี้ อันนี้เฉพาะตัวท็อปมีมาให้นะ คือเขาจะมีกล้อง บันทึกภาพด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังให้ด้วย อันนี้ ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะ อันนี้คือตัวท็อปสุด นั้นเวลา มีคำนวณเรื่องเบี้ยประกันจะถูกนะครับ เพราะอันนี้ติดตั้งกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งหน้าทั้งหลังเลย บันทึกภาพเรียบร้อยจากโรงงานเลย ส่วนหน้าจอเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบ อนาล็อกนะครับ แต่ตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีจอ สี่จุดสอง นิ้วเป็น Information Display ให้ อันนี้คือตัวท็อปมีให้ ตัวรองไม่มีนะ จะเป็นหน้าจออนาล็อกธรรมดา ตัวนี้เราได้จอ Information Display ตัวนี้ก็สามารถดูข้อมูลต่างๆของรถได้จากตรงนี้ได้เลย จอสวยนะครับ มีสีด้วยนะ บอกข้อมูลเต็มไปหมดเลย อันเนี้ยตัวท็อปจัดมาให้เต็มนะ ส่วนระบบปรับอากาศจะเป็น Air Auto ตัวรองก็เป็น Air Auto เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็จะมีให้ Air Auto แล้วก็เกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะ match กับเครื่อง พันสองร้อย เครื่องยนต์ เรื่อง mechanic นะ เครื่องยนต์กับเกียร์เนี่ยเหมือนกันเลย สอง ตัวนี้ไม่ต่างกัน จะต่างกันหลักๆ ก็คือฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ให้มาค่อนข้างเรียกว่าออปชันค่อนข้างเรียกว่าเสริมมาเรื่องความปลอดภัยซะเยอะ อันนี้รวมถึงกระจกมองหลังนะครับ ที่ตัวนี้เป็นกระจกกรองแสงเรียบร้อย ตัวท็อปเท่านั้นมีเป็นกระจกกรองแสงให้ ตัวธรรมดาตัวสปอร์ตจะเป็นตัวกระจกธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง แต่โดยรวมด้านหน้าประมาณนี้นะ จุดสังเกตเห็นง่าย ๆ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องกล้อง อันนี้ที่ให้ดูก่อนนะ เรื่องกล้อง เรื่องกระจกมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวจอตัวนี้นะฮะที่ต่างกันแบบชัดเจน รวมถึงเบาะหนังโรงงานเนี่ยตัวนี้เบาะหนังโรงงานมีมาให้ อันนี้คือตัวท็อป ผมว่าก็เยอะเหมือนกันนะ ใช้ได้เลย อีกจุดหนึ่งเรื่องความปลอดภัยนอกเหนือจากเรดาร์แล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว lane keep ให้ด้วย เออสำหรับรถเล็กนี่ถือว่าไม่ธรรมดานะ คือเวลาเราเปลี่ยนไปแบบเหมือนกับง่วงนอนอะ่ะ เกิดหลับง่วงนอนเพลีย ขับไปแล้วรถมันเบี่ยงไปทางออกนอกเลนเนี่ย ตัวนี้มีเตือนระบบเตือนให้ด้วย ซึ่งตัวรองไม่มีให้ อันนี้ถือว่าดีนะครับ นอกจาก pre crash ตัวช่วยเบรกให้แล้วก็ยังมีตัว เรียกว่าให้รักษาเราอยู่ในเลนได้ด้วย อันนี้ตัวท็อปเท่านั้นถึงจะมี เอาละด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันหน่อย นี่ด้านหลังนะครับ Yaris นี่ถือว่าเป็นรถที่เรียกว่าเนี่ยเข้าออกง่าย ใช้งานดีใช้งานในเมืองเนี่ยดีมากเลยนะครับ แล้วก็นั่งสบายเนี่ยผมนั่งให้ดู Headroom ก็ยังมีนะ Legroom นี่สบายๆเลย นั่งสบายนะครับ ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายเดินทางไกลได้ดี ตัวท็อปเนี่ยที่ด้านหลังจะมีจุดต่างจากตัวรองอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ นี่ครับเขาจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ ยู เอส บี เอ นะ มีให้ สองตำแหน่งเลย ไว้ชาร์จโทรศัพท์ ตัวรองไม่มีให้นะ แต่ตัวนี้ตัวท็อปมีมาให้ อันนี้เวลาคนนั่งหลังจะใช้โทรศัพท์ ใช้สมาร์ทโฟนก็สะดวกสบายมีตัวชาร์จให้เรียบร้อย อันนี้เป็นจุดที่เป็นจุดขายของรุ่นท็อป ซึ่งผมมองว่าถ้าเทียบกับตัวรองท็อปเนี่ยต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ ออปชันเนี่ยเยอะนะ เพราะเขาราคาออกห้างเนี่ยห่างกันถึง แปดหมื่น เลย อีกจุดหนึ่งคือนี่ที่ผมบอกให้ดูนี่คือตรงนี้ฮะกล้องมองหลัง อันนี้ที่เมื่อกี้เราเห็นกล้องด้านหน้าแล้วนี่เป็นกล้องด้านหลัง กล้องบันทึกภาพด้านหลัง อันนี้มีมาให้เฉพาะรุ่นท็อปเท่านั้น ก็ถือว่า จัดมาเต็มนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะ โดยรวมเนี่ยผมถือว่าออปชันค่อนข้างเยอะ ส่วนห้องเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใช้งานได้นะ ขนเอ่อขับไปเที่ยวทริปเนี่ยได้ แล้วก็สำคัญคือเบาะตัวเนี้ยพอเป็น ห้า ประตูเนี่ยเบาะเขาพับได้ด้วย เดี๋ยวผมพับให้ดู อันนี้เขาจะมีตัวล็อกไว้ให้นะครับ เวลาจะพับเบาะก็ปลดกระดุมตัวนี้ออก แล้วก็สามารถใช้ปุ่มนี้กดดันเบาะพับลงมาได้ พับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ รุ่นรองรุ่นท็อปพับได้หมดนะครับ แล้วเนี่ยเราเวลาพับหมดนะครับ ก็จะเห็นเนี่ยนี่ผมให้ดูเลย พื้นที่ห้องโดยสารวางของยาวได้เต็มที่เลย ก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวน่าใช้ได้นะ ใช้เป็นครอบครัวเล็กๆ ใช้ได้เลยสบายๆ ใช้งานในเมืองประหยัดน้ำมันมาก อันนี้ก็คือ Yaris นะครับ ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง Sport Premium เดี๋ยวเรามีอีกคันหนึ่งตัว หนึ่งจุดสอง Sport เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีจุดที่ต่างอย่างที่ผมบอกเนี่ยยังไงมั่งเวลาเข้าไปดูด้านใน ด้านนอกเนี่ยจะอย่างที่บอกคล้ายๆกันนะ ต่างแค่โลโก้ที่เราเห็น แต่พอเข้าด้านในเดี๋ยวเราไปดูกันครับต่างกันยังไงบ้างนะคันนี้นะครับพอเปิดด้านในมาเนี่ยเบาะเหมือนกันเลยนะ เป็นเบาะหนัง stitching สีน้ำเงิน ก็ดูสวยงาม ดูคล้ายกันเลยอ่ะพูดง่ายๆถ้าแบบมองเผินๆเอ้ยมันก็ไม่ไม่ต่างกัน แต่เวลาเข้ามาจะต่างกันตรงนี้ กุญแจ ตัวนี้กุญแจเป็นกุญแจแบบเสียบนะครับ ต่างกับตัวท็อปนะตัวท็อปก็จะเป็นกุญแจแบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีปุ่มสตาร์ทให้ ตัวนี้ยังต้องเสียบกุญแจอยู่ เวลาดูดูง่ายๆดูตรงนี้เลยว่าตัวท็อปตัวรองท็อปนะเวลาคุณลูกค้าไปดูที่ตามร้านผู้จัดจำหน่ายทั่วไปเนี่ยก็ดูจากแบบอย่างที่ผมเรียนเนี่ยแหละนะก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อตัวนี้มันตัวรองท็อปนี่มันไม่ใช่ตัวท็อปนะเดี๋ยวบางคนเขาจะแบบว่าเฮ้ยมันเป็นตัวท็อปจริงๆไม่ใช่ ถ้าเป็นกุญแจเสียบแบบนี้รองท็อปนะครับ เอาละต่อไปก็เดี๋ยวจะให้ดูภายในเนี่ยอย่างที่บอกแดชบอร์ดจะคล้ายๆกันนะ แล้วก็จอเหมือนกันนะจอเหมือนกันเลยไซส์เดียวกันเลยนะครับ เชื่อมต่อได้เหมือนกันหมดนะครับ จอเป็นแบบเดียวกัน แล้วก็กล้องถอยมีให้เหมือนกันนะอันนี้เหมือนกันเลยด้านบนเนี่ยนะครับ แต่จุดแล้วก็จุดที่เราจะเห็นก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้จะเป็นแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะแอร์ออโต้เหมือนกัน อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่จุดที่ต่างถ้าอย่างที่เราบอกเนี่ยสังเกตง่ายๆนี่ เมื่อกี้เราบอกแล้ว นี่ไม่มีกล้องให้นะ กล้องบันทึกภาพด้านหน้าไม่มีให้ แล้วก็กระจกมองหลังเห็นไหมครับเขาจะเป็นกระจกแบบธรรมดา ไม่ใช่ปรับแสงออโต้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือจุดที่เราสามารถเห็นได้เลยว่าเออเฮ้ยนี่มันไม่ใช่ตัวท็อปนะนะรวมถึงนอกจากกุญแจที่เสียบเมื่อกี้ที่ให้เห็นนะครับ ส่วนฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าจะคล้ายๆกันแต่จอตรงนี้เนื่องจากมิเตอร์ตรงนี้เขาจะเป็นอนาล็อกหมดเลย ไม่มีจอดิจิทัลเล็กๆ สี่จุดสอง นิ้ว เป็น Information Display ไม่มีให้นะครับ แต่จะใช้เป็นแบบเนี้ยจอตรงกลางเนี้ยที่บอกเรื่องของเลขไมล์ให้นะอันนี้สามารถดูข้อมูลได้เช่นกัน แต่มันไม่ใช่จอแบบว่าเอ่อเป็นแบบ แอล อี ดี ประมาณ สี่จุดสอง นิ้วไม่มีให้ เพราะฉะนั้นเวลาดูข้อมูลดูแบบแบบดิจิตอลแบบนี้เล็กๆแบบนี้แค่นั้นเอง คือประโยชน์ใช้สอยคล้ายๆกัน อาจจะดูข้อมูลได้ไม่ละเอียดเท่า หรือไม่สวยงามเท่า แต่ก็ใช้งานได้จริงเหมือนกันนะครับ อันนี้คือจุดที่ต่างนะ เพราะฉะนั้นเวลามันไม่มีข้อมูลตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ย พวงมาลัยนะครับ ด้านขวามือเขาเนี่ยจะเป็นแค่ปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ จะไม่มีปุ่มที่ใช้ในการ control เรื่องของ information display ให้นะ อันนี้คือจุดที่เราเห็นเลยว่าต่างกันนะครับ เอาละเนี่ยอย่างที่บอกด้านหน้าเนี่ยจะคล้ายๆกัน mechanic เหมือนกันนะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี กับเกียร์ ซี วี ที ตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับ เบรกมือยังเป็นแฮนด์เบรกแบบ manual อยู่ ทัศนวิสัยโดยรวมเหมือนกันนะครับ นั่งสบาย ด้านหน้าประมาณนี้อย่างที่เราเห็นแล้วว่าต่างกันประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่ด้านหลังคันนี้เช่นกันนะครับ คือพื้นที่เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกันนะ กว้างขวางเข้าออกง่ายดายเหมือนกันนะครับ เนี่ยตำแหน่งที่ผมนั่ง legroom headroom ประมาณเดียวกันเลย แต่จุดที่ผมบอกแล้วว่ามันต่างคือตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะ เห็นไหม จะเป็นแบบ โล้นๆเลย แหมจริงๆให้มาก็ได้นะ มันไม่น่าจะแบบขี้เหนียวขนาดนี้นะ แต่ว่าก็เอาละถือว่าตัวรองไม่มีแล้วกันนะครับ แต่ทัศนวิสัยการนั่งโอเค รวมถึงนี่นะ กล้อง บันทึกภาพด้านหลังเขาไม่มีให้ เห็นไหมตัวท็อปเขามีกล้องบันทึกภาพด้านหลัง กล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้ ตัวนี้ไม่มีตัวรองนะฮะ ไม่มีให้ แล้วเวลา เก็บข้าวเก็บของพับเบาะได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนกันครับ รถห้าประตูเนี่ยเขาเน้นการใช้สอยอยู่แล้ว อันนี้ก็คือมีตัว กิ๊บล็อกนี้ไว้ให้นะครับ แล้วก็สามารถพับเบาะลงมาได้เช่นกัน อันเนี้ย อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราพับเบาะลงมา นี่ก็จะเห็นเลย เนี่ย พื้นที่เก็บสัมภาระก็เหมือนกันเลยนะ กว้างขวาง ก็ถือว่าโอเคนะ โดยรวม คือเป็นรถครอบครัวใช้บรรทุกของได้จริงนะ เก็บของได้จริง ก็ถือว่าโอเคเลยโดยรวมใช้งานได้จริงนะครับ เอาละ นี่เราเห็นละ โดยรวมว่า ตัวรองตัวท็อป หลักๆเนี่ยให้บอกเลยว่ามันต่างกันที่ออปชันก็คือ ภายในซะเยอะ ภายนอกเนี่ยจะดูแล้วแทบจะเหมือนกันเลย บางคนก็บอกไม่มายหรอก เอาตัวรองก็ได้ ประหยัด budget หน่อย ได้ได้ได้ตัวรอง แต่ตัวท็อปจริงๆ ถ้าเวลาเรามาเปรียบเทียบกัน สอง รุ่นนี้นะ ตัวท็อปออปชันเยอะกว่าเยอะ ในขณะที่เวลาเป็นมือสองแล้วเนี่ย ราคามันห่างกันนิดเดียวเองนะ อย่างคันนี้เนี่ยผมตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาออกห้าง หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท ประหยัดไปแล้ว สองแสน กว่าบาทเลยนะ ในขณะที่ตัวรองเนี่ยราคาอยู่ที่ออกห้างเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาท วันนี้เราตั้งอยู่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ประหยัดไปแล้วประมาณ แสนหก คือถ้าดูเรื่องเรื่องความประหยัดคุ้มค่าเนี่ยจากราคาป้ายแดงคันนี้คุ้มค่ากว่า เพราะประหยัดไปเยอะ และแถมได้ออปชันเยอะด้วย อันนี้ก็เลยผมเลยบอกว่า อันนี้อยู่ที่คุณลูกค้าแล้วกัน เพราะเวลาเอามาผ่อนกันเนี่ย แทบไม่ห่างกันเลยนะ ห่างกันเป็นหลักร้อยแล้วกันนะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณลูกค้าจะผ่อนเนี่ยต่องวด ค่างวดต่องวดหักห่างเป็นหลักร้อยเนี่ย หลายคนก็เลยจะบอกว่า อย่างนี้ดีกว่าไหมนะ ตัวท็อป Sport Premium ดีกว่าไหม เพราะว่าได้ของเล่นอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ ออปชันอย่างที่ผมบอกนะเวลามันมีกล้อง ด้านหน้าก็บันทึกภาพด้านหน้าด้านหลังเนี่ยประกันก็ถูกลงด้วยอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่คิดว่าคุณลูกค้าลองศึกษาแล้วก็ดูแล้วกันนะครับว่าเวลาจะซื้อ Yaris ตัวไหนดีแต่ที่ Exclusive Motor เรามีให้หมดเลยนะทั้งสองรุ่นทั้งตัว Sport Premium ทั้งตัว Sport นั้นคุณลูกค้าลองตัดสินใจดูนะครับเอาละครับหวังว่าคลิปนี้คงได้ประโยชน์นะครับว่าคุณลูกค้าเวลาจะเลือกซื้อ Yaris สักคันหนึ่งเนี่ยปีใหม่ๆผมแนะนำเลยนะปีใหม่ๆจะดีกว่านะเพราะรูปทรงเขายังทันสมัยอยู่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญความคุ้มค่าก็มีมาให้เยอะด้วย เข้ามาเลือกตัดสินใจดูนะครับที่ Exclusive Motor นะครับ ก็รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกเยอะที่ Exclusive Motor เราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ